สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาอยู่กับพี่มินนี่อีกแล้วนะคะ วันนี้จะพามาทำของตู้เนาะ เดี๋ยวเข้าเกมก่อนเนาะ <coughs> เดี๋ยวพาไปดูตู้ก่อนนะคะ อ่านานขึ้นจังเลย นะคะ เป็นของตู้เป็นตานะคะ ของตู้กาชามารีเนาะดิสนีย์ ไปดูของอีกอย่างเนาะ มีอยู่แล้วนะคะ ของตู้ที่สุ่มไปคลิปที่แล้วนี่นะคะ เราได้มาแล้ว เป็นอีกตัวเป็นอันนี้นะ น่ารักอะ่ะ ไปรับของก่อนนะคะ เนาะ เราไปรับของตู้กันเลยนะคะ เป็นตาสีฟ้าเนาะ อืม สวยดีอยู่ ออกไปรับตาที่ตู้จดหมายกันนะคะ นี่เนาะ ใส่แล้วก็สวยดีนะคะ นี่ปาก อยู่ไหนนะ เดี๋ยวหาหนวดแมว อ่า นี่ไง <coughs> ไปแก้มันอื่นดีกว่าเนาะ โอเคนะคะ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบนิดชอบหน่อยก็กดไลค์ ชอบมากๆก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ไว้พบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย